อ้อ
เกลมันไม่ตาย
ไม่ตายตอนมืดมันยังไม่เช้าสักเท่าไหร่เลยนะ เฮ้ยหมู
แกะ วิ
เฮ้ย โอ้ยฟัก
เฮ้ย ตกไหมเนี่ย
จะตกแล้วแหละ
อ้า
ตกเปล่า
เกือบ
ชิบหายแล้ว
เปอร์
คุณเบล
อ้า
<laughs> คุณเบล ตายเปล่า
ตายดิครับ
เอาแล้วของอ่ะ
ของอยู่ตรงซอกอะข้างๆเลยอะข้างเหว
ดาบเพชรยังอยู่ผมเก็บไว้อยู่ ไม่เป็นไรนะ โอเคกำลังขึ้น โอเคคุณเบลไม่เป็นไรแล้ว คุณเบลไม่เป็นไรแล้วโอเคโอเคมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว ไม่เนื้อหมู
<laughs>
โอ้ จะเอาเนื้อหมูไปกินแม่งไม่ได้กินเลยแม่งฟันแล้วตกไปเลยโอ้ ไอ้ส้นตึกเอ้ย ช่างมันช่างมันโอ้คุณเบลบ้านเราดูดิ
แหว่งเลย
โอ้แม่งไปหมดแล้วอ่ะเอ้ยตอนนี้ทำภารกิจแล้ว
โอเคครับได้
เอาผมต้องทำไหมเนี่ยผมต้องเอาไว้เนี่ยให้เยอะๆอ่ะ
ฟักทอง
ใช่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 
นี่ผมปลูก3 อัน
จริงเหรอ
มีเมล็ดอยู่3ไหม
เฮ้ย ผมว่าเราต้องทำทุนละ โอเค ทำยังไงก็ได้ให้น้ำมาเยอะๆทำเป็นแอ่งเลยก็ได้
มีขันไหม
มีนะนี่ มีขันอยู่ในบ้านวะ อ๋อ ผมจะไปลงไปเดี่ยวก็ได้วะไม่เป็นไร
ขันมันมีนมมากินเลยได้ปะ
ได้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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จะโหดไปไหน
โหแม่งตั้งแต่นี้มาไม่เคยแฟนตาซีขนาดนี้เลย
เอาจริงไง
อ๋อ ไม่เคยมีแฟนตาซีแบบเนี้ย ถือเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดนั่นเลยแหละ วันนี้มากิน9อัน คือตอนนี้ชุดผมหายหมดเลยอะ ต้องไปบวกเองก็ได้ โอเค เอาฟักทองหน้าบ้านเราไปปลูกเลยไปทำเมล็ดปลูกเลย
โอเคได้ได้
เสียงสเกลอีกแล้ว เฮ้ย
ฟักทองนี่ใช้มือตีได้ไหม
ได้นะดาบได้มือตีได้ขวานนะเร็วสุด โอ้ฟัก เฮ้ย โอ้
เออ
ว้า
เออ โอ้โห
ต่อเนื่องเลย ไม่ไหวละ ไปไอ้ข้างล่างอีกทีนึง ผมต้องไปเอาคืน ไหนวะ โหแม่งตอนนี้เกาะเราอะแบบ สุดยอด
ไง
สุดๆคือมันเป็นเหมือนโดนอุกกาบาตชนอะ
<laughs>
เหมือนไม่ใช่โลกแล้วเนี่ย ไม่ใช่โลกของเราแล้ว อย่าอุ้ย คือเล่นมาตั้งนานนะครับผมไม่ได้เปลี่ยน texture ไปเป็น texture pack เดิมนะ เพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนหรืออะ
เออ
<laughs> มันกดผิด เอ้ย โอเค ลืมเปลี่ยน texture pack นะ เปลี่ยน texture pack ก็ได้ เอาเป็น 1.6 เลยแล้วกัน เอาเป็นนี้ฮะ จะได้ดูดีมีออร่าขึ้นนะ จากว่าภาพมัน HD ขึ้นอย่างนี้แล้วกัน เอาจังซี่กันแล้วกัน ทางไหนนะ ทางไหนนะ
ทองเว้ยฟักทองเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมแล้วว่าทางไหนวะเอานี่ไง คือของผมอยู่ในนี้ด้วยไงครับเราเลยต้องมาเอาคืน ไหนนี่ไง โอเค ปิ้ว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 โอ้อาหารเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วฮะ คือรูเราอยู่ในนี้ฮะ แล้วใครเขาทัก Steam เลยมาครับ โอ้โอ้ what the โอ้ อุ้ย
อืม
ขอบคุณครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<chuckles>
อุ้ย ตกใจ จี๊ดเชี่ยอะไร โอ้ เกือบตายเหมือนกันนะฮะ โอเค เราพยายามต่อบล็อกขึ้นไปครับ เพื่อที่จะไปฆ่า Enderman เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
โอเค เรียบร้อย
ไปเอาไปเราไป เอา โอ้ย Water โอเค
<chuckles> เดี๋ยวผมทำภารกิจให้
โอเคได้ เราทำการทุบอันนี้ก่อนฮะ เอาให้มันแตกครับ เร็ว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  อย่า จะทำนะ ขอละ ทำลายก่อน เร็วดีช้า มีน้องบอกพี่ไม่ใช่พี่แอกไม่ได้เอามาครับ โอเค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  โอเค นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอเคตอนนี้เรามี Ender Pearl โอ เค Ender Pearl Ender Pearl ลงมาทำไมวะเนี่ย ไหนทางไหนทางนี้ปะ โอเคสามหัวใจนะพอไหวนะ ปาไปเลยเด้อ โอเค โอ้ย ทำลายเสร็จเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นทีมคุณได้รับชัยชนะ
ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่ไปละไปละกำลังขึ้นมาคนเดียว โอเค โอ้ย สุดยอด กำจัดมันได้แล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีผีอะไรมารบกวนละ ผมทำข้าวให้ โอเค จึ๊บจึ๊บ ข้าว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  ตอนมืดนี่ดีมากเลยเพราะว่ามีสเกลเยอะ
สเกลเยอะ
ได้จะได้เอากระดูกมาทำผงกระดูกแล้วปั๊มไหมเนี่ย เป็นการดีมาก
ถือว่ายังดูดีอยู่
พอใช้ได้อยู่ โอเค เจอ เฮ้ยฝนตกชิบหายแล้วเกิดฝนตกซอมบี้สปอนเว้ย
อ่ะ
Oh my god ชิบหายละ ระวังนะคุณเวล เฮ้ย
อืม
แล้วทำไมหัวคุณเป็นงั้นน่ะ
<laughs> อะไรเหรอ
แล้วทำไมหัวคุณไปอยู่ข้างหน้าเฮ้ยข้างบนหัว
ฮะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวคุณไปดูในคลิปแล้วกัน
<laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น
หัวมันอยู่ข้างบนเสื้อมันอยู่บนตัว
ฮะ
เฮ้ยแล้วตัวมันยังไงนะเราแล้วตัวเราล่ะตัวเราก็ปกตินี่มา อาจจะแบบ
เฮ้ยช็อกเลยเนี่ย ก็มันเป็นไง
คุณต้องเห็นวะ มันสุดยอดมากคุณเบลมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก เป็นอะไรที่แบบ wonderful มหัศจรรย์มาก โอเค การที่เราจะไปโลกอื่นได้เนี่ย เราจะทดลองกันครับว่าเราจะไปโลกอื่นได้หรือไม่นะ ไม่ใช่โลกอื่นสิต้องเรียกว่า ไปภูมิภาคเอ้ยไบโอมอื่นเงี้ย พูดว่าไบโอม โอเค23ทางไหนครับเราต้องเปิดมองไกลนะฮะ ฟ้า นี่ไม่มีฮะฝั่งนี้ไม่มี นี่ไม่มีไม่มี ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ มองเห็นไหมวะมองไม่เห็นว่ามันมีเมฆอะ ไปแล้วเด้อ ถึงหรือเปล่าวะ น่าจะตายครับ
ไรต่อ
ทำไรทำนาไปคุณเบล
ชาวไร่ชาวไร่
ผมจ้างคุณมาทำงาน ฝนมันก็ตกหนักเหลือเกิน
ไอ้ยะ
อันนี้แล้วก็ผงกระดูกมี4เอาดาบเพชรมานี่ สู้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 ชาวไร่ชาวไร่
ครับผมครับผม
เอ้ยตรงนี้มันไม่ขึ้นนะถ้าเกิดคุณทำแบบไม่มีช่องว่างให้มันมีลูกออก
ยังไงเหรอ
นี่ต้นอะไรเนี่ยที่คุณทำเนี่ย
หึ ฟักทองครับ
ต้องหาดินมาโปะให้มันมีนี่ออก
อ๋อ
เออน่ะ
ลืมไปลืมไป
โอเค nice เยอะว่ะไหนวะ
ไอ้มันฟิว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 
มันกลัวน้ำไง เราควรที่จะทำไงดี ควรที่จะทำไงดี ควรที่จะบวกดี บวกเลยเด้อ
อื้อหือเอาอีกแล้วกลางคืน
เฮ้ยเยอะว่ะ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะคุณเบล
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปช่วย
เยอะมากอ่ะ
อุ้ย
โอ้ what the oh shit ยอมตายให้ดินกบหน้า
ใคร ใครพังประตู
ดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีบุกลุยตะลุมบอลมันเข้าไปลุยมันแตกกระจายด้วยหัวใจ
คมแฟ
ละ สเกล
คิปเปอร์
กูมาฆ่ามึง
คิปเปอร์ <laughs>
กูจะมาเอาชีวิตพวกมึง เอาชีวิตพวกมึง ไอ้ นี่ไง
เอ้ยซีโร่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรคุณเบล คุณไปฆ่ามัน
เกล
ติดขี้ไหมนะ
เกลเหรอ
ระวังระวัง ต่อต้านต่อต้านพวกมัน
ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ
ต่อต้าน ต่อต้านต่อต้าน
กระดูกกระดูกกระดูกโอเค
ต่อต้าน
อ่ะ
กระดูกเก็บกระดูกไว้ fuck
ใจเย็น
เอื้อ fucking my mark my word
โอเค
เดี๋ยวนะกูลืมเลยว่าอ้อ
เกลเยอะ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วจ้า เออ เฮ้ยเดี๋ยว
บ้านแป๊บ
ผมลืมว่าไอ้นี่อยู่ไหนอะ
ของอะนะ
เออ ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ เฮ้ยไอ้ เช็ดแม่เออ
<laughs>
คุณเบลนอนได้ปะนอนไม่ได้วะไม่ชิบหายแล้ว
กินก่อน แตงโมนี่กินได้ใช่ไหม
ได้ วันทำดาบเหล็กขึ้นมาสักอันหนึ่งละ เพื่อทดแทนดาบที่เสียไป มา
โอเค ลุยแล้ว
โอ้ย ไอ้สอง part สอง part เนี้ยมันจะบวก อย่างเดียวเลยนะความรู้สึก
<laughs> อ้าวปกติไม่บวกแบบนี้เหรอ
ไม่จะตายแล้วเนี่ย
สเกลจัดการให้ อุ๊ยเยอะเยอะ อุ๊ย เออ
เฮ้ยดาบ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  เฮ้ยนี่ไงดาบเพชรกู ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ แบบนึงสเกล เฮ้ย
แม่ง ไม่รู้มันมี damage หรือเปล่าไม่รู้ว่ากูตีไปแล้ว
ตายยากจังเลย
เฮ้ยไหนดาบวะ ดาบข้า
ตัวนี้เลย นี่ไงดาบเจอแล้ว
ดาบคุณเหรอ
ดาบเพชรอะของคุณแหละ
เดี๋ยวผมเอง โอ้ย แม่งสองต่อเลย
อุ้ย เยอะ
ระวังระวัง
ไข่ยิงหลัง
โอ้
อุ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วซีโร่
โอ้
ชิบหายแล้วซีโร่
อะไร
ฟาร์มข้าว
ฮะ
ผมเกิดมาแล้วซีแล้ว creeper แม่งระเบิดเลย
ชิบหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านคืนนี้ได้ก่อนนายแม่
<laughs>
โอ้แม่งอะไรวะอุ้ยดาบ ออกไป ไอ้พวกผี
ฟาร์มผมไอ้บ้าไอ้ creeper แป๊บนึงตายก่อนตายดิ
โอ้ยดาบ
ไอ้ creeper
มา นี่ โอ้ ต้องบอกว่า สุดยอด ออกไป กูฆ่ามอนไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
อ่ะ
อะไรแล้ว อ๋อฝนไม่หยุดแล้วเหรอยังนี่ว่ะ
มันตกเรื่อยๆแป๊บนึง
โอ้แม่งเข้ากับบรรยากาศในการต่อสู้ของเราเหลือเกิน
รอ ระเบิดดิระเบิด
โอ้ยออกไปก่อนเถอะได้โปรด โปรดหยุดก่อนตอนนี้
เด็กโผล่เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เยอะไปแล้ว
โอ้ย คือมันเยอะก็จริงแต่ก็คุ้มนะที่เราได้ไอ้นี่มา
ในกระดูก
ใช่คุณได้มาเยอะป่ะ
ผมเก็บไว้ในกล่องส่วนหนึ่งอะ
โอเคส่วนหนึ่งของคุณนี่เมื่อกี้อันวะ
ประมาณ 4-5 อัน
4 อัน รวมเป็นกัน51แล้วเว้ยเก็บมาให้หมด
ประเด็นคือตายนี่แหละ ของไม่ตก
ไม่เป็นไรขอให้ได้เก็บของ
โหนัวมาก ไม่ไหวขอดาบครับดาบอยู่ไหน
โอ้ย อะไรแล้วสเกล เทคดาวเลย เฮ้ยแม่งมันแข็งแกร่งว่ะ แม่ง
มันยิงต่อเนื่องอะ
มันยิงแบบมันเป็นผีธนูไง แล้วมันเชี่ยวชาญ ทางด้าน วัวแอปเปิลตีหน้าแม่งเอา ดาบกู หัวใจ support อย่างนี้ ไม่ไหววะ ไม่ไหววะ
Creeper แป๊บนึง
ไม่ไหววะ
Creeper ไปยืนอะไรตรงฟาร์ม ออกมา
โอ้ย ก็บวกไปก็จบ โอ้ย โอเคได้ของกระดูกมาละ โอ้ เอาละวะกูแอปเปิลทองออกศึกเลยแล้วกันนี่คือแอปเปิลทองนะที่ได้มาจาก อันนั้นนะฮะมา
ข้างหลัง Creeper
ไป ใครดีใครดีคุณเบลใครดี หาตัว
นี่ตัวหนึ่งระเบิดเลย
นี่
อุ๊ยรัวไปแล้ว รัวไปแล้วรัวไปแล้ว
โอ้ยมันเช้าแล้วนะ
ฝนตก
แม่งเอ้ย
ผมเลย
โอเค ตอนนี้ผลผลิตเราผลิตไปยังไม่ยังวะ ผมว่าคุณเบลแม่ง cast เกิน2 part แน่นอนเพราะผมจะ cast เกิน2 part แล้วเนี่ย เราต้องทำให้ภารกิจได้เสร็จสมบูรณ์ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจบซีรีส์นี้
โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้วหนีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ผมมีของผมเอาของ ของฉัน
คนนี้ฟาร์มเหรอเนี่ย
โอ้ย ไอ้ต่อยก็ได้ปะ gunpowder ทุบ
กันให้กันให้กันให้
ไม่ เอ้ย อ๋อ กูตกมาที่ไหนเลยวะเนี่ย อ๋อกูตกมาที่ไหนวะ เอ้ยตกมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยมีนี่ด้วยดีจัง
อย่าเหยียบฟักทอง
เฮ้ยผมตกมาที่ไหนไม่รู้
คุณอยู่ไหน
มันอยู่ในเหมืองมันอยู่ในเหมืองเนี่ยผมกำลังขึ้นไป
ได้อาวุธแล้ว อาวุธแล้ว
ออกไป
ได้อาวุธแล้ว
ผมขออาวุธผมคืนผมกำลังขึ้นไปคุณเวล
ผมเห็นคุณค่อยๆลอยขึ้นมา
โอ้ย part นี้เป็นสอง part นี้เป็น part ที่ค่อนข้างมันนะฮะสำหรับพวกเรา เอาเฮ้ยอยู่บนน้ำนี่
อันนี้เอาไป
โอเค ไป ไอ้นี่อีกแล้ว โอเค โอเค อัศวิน
โอ้โหใส่ก่อด้วย
เฮ้ยมาอัปเกรดเหรอ
ใส่ก่อด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่เกาะ
นู่นนะ โอ้ยหลบก่อน
ผมเคียง
What?
โอเค คิวรู้ล่วงไปไงโหไม่เสียพลังเลย คิวเองกับมือ โอเค